กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ มารีวิวเกมที่ก็ถือว่าไม่ใหม่นะ ก็มาสักพักแล้วนะฮะ ชื่อเกม Mystery of Fortune และมีคำว่า H ไม่ใช่ HD มีคำว่า AD ต่อท้ายอยู่ด้วยนะฮะ ก็คือทำไมถึงรีวิวเกมนี้ใช่ไหมก็คือมันเด้งขึ้นมาในหน้าจอแนะนำจากทาง Google Play นะครับ ผมก็เลยลองเล่นดูนะเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ได้ดูแค่เกมใหม่อย่างเดียวนะ ผมจะดูเกมเก่าด้วยที่มันแนะนำผมก็ลองเล่นดู ถ้าโอเค เอ้ย ผมก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆฟัง ก็ สำหรับตัวเกมนี้นะฮะมันจะแนวให้นึกสภาพคล้ายๆ Final Fantasy Tactics คล้ายเฉยๆนะ ไม่ได้บอกว่าเหมือนหรืออะไรนะ มันมีระบบอะไรหลายๆ อย่างคล้ายกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ นี่คือเมื่อเข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะล็อกอินกับทาง Google Play นะครับ ใครจะย้าย ID เนี่ยโอ้สบายเลยก็แค่ล็อกอิน ID เดียวกันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมี Start Game กับ More Game นะครับ เนื่องจากเป็นเกมฟรีมันก็จะแบบว่ามีโฆษณามากวนเราเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยแล้วกัน เข้าไปเลยครับ Start Game ครับ นี่ผมเล่นมาแล้วนะฮะนี่มันก็จะแบบว่าเป็นแผนที่เปิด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 ไปขนาดแผนที่นี่กลิ่นอายยัง Final Fantasy Tactics เลยนะฮะเข้าไปดู เข้าไปเลยนะฮะก็ ในแต่ละ dungeon มันก็จะมีเหมือนกับเป็นโรงแรมหรืออะไรหมู่บ้านอะไรแถวนั้นนะมันก็จะมีคำสั่งไม่กี่คำสั่งเท่านั้นเอง ที่เห็นตรงกลางเลยคือ drink beer นะครับก็คือเราเลี้ยงทหารของเราเนี่ยให้มันมีความสุขเต็มที่เวลาสู้จะได้แบบมีประสิทธิภาพนะฮะ remove ad โอ้อันนี้ชัดเจน ถ้าไม่อยากมีโฆษณามากวนก็ซื้อแพ็กเกจอันนี้ของเขานะครับ ด้านซ้าย Talk to Master นะฮะก็คือเป็นเรื่องของการ พูดคุยอย่างเดียวนะฮะใครอยากดูในเรื่องใครอยากจะดูอ่าน อันนี้มันคือเป็นระบบการสอนของเกมนี้มันก็จะมีบอกครับว่าระบบอะไรทำอะไรได้บ้าง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยยังไม่มีเนาะต่อมาอันนี้จ้างไม่ไออะไรนะ machinery ไม่ใช่ machinery มันชื่ออะไรนะ ทหารรับจ้างอ่ะเออนะทหารรับจ้างนะครับ ซึ่งทหารรับจ้างเนี่ยมีเยอะมาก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 ดูดิมีเยอะมากแต่เงื่อนไขในการปลดล็อกของเขานะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีแค่ 2 อาชีพเท่านั้น Soldier กับ Archer นะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกอาชีพต่อไป มันจะมีบอกครับว่าต้องมีอาชีพไหนเลเวลเท่าไหร่ อย่างเช่นผมจะปลดล็อก Warrior ใช่ไหมก็ต้องมีเนี่ยครับมันบอกอยู่ Soldier นะฮะเลเวล 25 ผมก็ต้องไปอัปเกรดคนเนี้ยให้เลเวล 25 เพื่อที่จะเรียก Soldier ออกมานะครับ ต่อมา Sorcerer นะครับ ผมก็ต้องเรียน Healer อ่ะ Healer เนี่ยใกล้ถึง 13 แล้ว เดี๋ยวผมไปเรียนให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะ ก็อันนี้คือจะเป็นระบบอาชีพนะครับ เมื่อปลดล็อกมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะจ้างกี่คนก็ได้นะ ตามแต่ตังจะมีนะแต่แนะนำแรกๆอย่าเพิ่งจ้างเยอะ จ้างแต่คนที่ใช้ก็พอนะครับ จ้างแต่คนที่ใช้ก็พอ อันนี้ก็คือเรื่องของจ้างทหารรับจ้างนะครับ ก็นั่นแหละมีระบบอาชีพด้วยนะครับ ต่อมาซื้อของ ก็ซื้อพวกอุปกรณ์ซึ่งรู้สึกมันจะสุ่มนะ เมื่อกี้ผมเข้ามาเนี่ยมันยังเป็นอาวุธอยู่เลยอ่ะมันไม่รู้ว่ามันสุ่มมีเวลาอะไรไหมแต่คือเข้ามาซื้อของได้ที่นี่ นะครับ ต่อมาก็จะมีMonster Race อันนี้คล้ายๆกับระบบการพนันดูดเงินของเราออกจากเกมนะไอสี่ตัวนี้ก็จะแข่งกันเราก็สามารถที่จะใช้คำว่า bet ก็คือเลือกได้อะว่าเราจะเอาคนไหนเป็น เรียกว่าอะไรตัวเต็งอ่ะเราก็แทงได้ว่าจะเอาใครนะฮะก็ลองดูก็แล้วกันนะ อ้าวไอ้นั่นสะดุดเฉยเลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะไหวไหมนะฮะโอ้โอ้เอ้ยพลิกพลิกพลิกครับ <laughs> ไอ้นี่สะดุดล้มก่อนนะโอ้ผมเลยได้รางวัลเลยนะฮะ แหมโคตรดวงฮะมากับดวงจริงๆเนี่ยได้ตังค์เยอะเลยนะครับก็คือเป็นระบบการพนันดูดตังค์ออกจากระบบนั่นแหละโอกาสที่ชนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะอันนี้ผมฟลุกจริงๆเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีอัตรา rate เปลี่ยนไปแล้วนะครับเห็นไหมไอ้พวกที่ rate เยอะเนี่ยหมายความว่า ถ้าเคยเล่นพวกแทงม้าหรืออะไรพวกเนี้ยนะท่านผู้ชมคงทราบว่าถ้าเกิดว่า rate ยิ่งน้อยแสดงว่าไอ้คนนั้นนะมันต่อไงมันเก่งไงถ้าชนะอะไรอย่างเงี้ยคนแทงมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ rate ต่ำแต่ถ้าเกิดเราแทงพวกมวยรองเนี่ยอันนี้จะได้ตังค์เยอะกว่าถ้าใครอยู่ในแวดวงนี้คงเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะฮะ ต่อมา enter the dungeon นะฮะก็คือเป็นการลุย dungeon นั่นแหละนะครับ dungeon จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ เรียกว่าอะไรดีล่ะ คือเราต้องผ่าน dungeon ให้หมดนะครับมันจะมี dungeon แรกนะจะมี10ชั้นนะครับเราต้องจัดการให้หมดให้ได้ถ้าจัดการไม่หมดเนี่ยก็ต้องลงใหม่เรื่อยๆนะลงใหม่เรื่อยๆซึ่งการปรับเมนูตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะก็แค่ปรับได้ว่าจะให้ชัวไหนใช้ skill ก็เนี่ยใช้อันนี้นะครับ อ่านอะไรเอเทลใช่ภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่าเอเทลนะฮะภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะฮะก็อ่านตามภาษาญี่ปุ่นแล้วกันเอเทลนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็น MP นั่นแหละ ก็จะให้ตัวละครใช้งานนะครับก็จะมี Battle Speed เซตคูณ2ได้และมี Auto Skip คือพอผ่านแต่ละด่านเนี่ยให้มันลงต่อเลยไหม ถ้าเกิดท่านผู้ชม set manual ไว้เนี่ยมันจะออกกลาง dungeon ไม่ได้ ถ้าท่านผู้ชมออกกลาง dungeon นะครับสมมติออกตรงเนี้ยสามารถที่จะเข้ามาที่ชั้นนี้ต่อได้เลย แต่ว่าจะเสียเอาเงินจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมออกให้ดูก็ได้ ผมก็ออกมานะฮะมันก็จะมีการสรุปครับผมผ่านไปกี่ด่านได้ตังค์เท่าไหร่ไอ้ war fund นี่ war fund นี่คือตังค์นะฮะแล้วก็ rank point ก็คือเป็นเลเวลของเรานะครับเลเวลของ ID ยิ่งสูงขึ้นก็จะยิ่งปลดล็อก เรียกว่าอะไรล่ะความจุเนี่ย rank point นะฮะก็คือยิ่งเล่นไปเยอะๆเนี่ยยิ่งมีแต้มเยอะเลเวลสูงขึ้นเราสามารถจะจัดทหารลงได้ในทีมเยอะขึ้นไง นะประมาณนั้นนะครับนี่คือ dungeon นะฮะเห็นไหมถ้าผมออกมากลางคันผมจะเข้าไปลุยได้ต่อนะฮะ ก็เข้าไปลุยได้ต่อเนี่ยเห็นไหมเสีย322 fun point เพื่อที่จะไป ชั้นเดิมนะฮะกด yes เลยนะครับนี่คือไปลุยชั้นเดิม นะครับเห็นไหมสะดวกสบายครับ เห็นไหมเลือดตรงเลือดเต็มเลยนะฮะก็คือถ้าอยากจะผ่าน dungeon นะใช้วิธีนี้ <laughs> ใช้วิธีนี้ ก็คือไปผ่านทีละด่านด่านด่านแล้วค่อยออกมานะครับก็ เท่านี้แหละนะเท่านี้แหละนะเท่านี้แหละนะจริงๆผมเอามาผิดผมไม่น่าเอา thief นะฮะไอโจรนะมายืนหน้าเลยนะฮะน่าจะเอาพวกตัวถึกๆนะครับ นี่ก็เป็นการต่อสู้คร่าวๆนะฮะของเกมนี้ ท่านผู้ชมก็มีหน้าที่ในการลง dungeon เพื่อหาเงินใช่ไหมแล้วก็เอามาพัฒนาตัวละคร ซึ่งการพัฒนาตัวละครมีหลายแบบมาก อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไปแล้ว 2 อันก็คือเรื่องของการปลดล็อกอาชีพ แล้วก็เรื่องของการซื้ออุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจัดทีมกับใส่ของกันนะฮะ อันนี้ผมตายเรียบร้อยละ โอเคนะฮะ ตายก็ยังได้ของได้อะไรอยู่เหมือนเดิมครับได้เห็นไหมได้ของได้อะไรอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตายไม่เป็นไรครับ แค่ความพึงพอใจของท่านจะลดลงนะฮะอ่ะเข้าไปใน dungeon อีกที อ่ะหมดแล้วนี่คือระบบคร่าวๆของหลักๆเกมนี้นะครับ แล้วก็มาดู formation ครับ formation อันนี้สำคัญ formation คือการจัดทีมนะ เห็นไหมกลิ่นอายเหมือน Final ไหมเออเหมือน Final Tactics ไหมเออ นั่นแหละเราก็สามารถจัดทีมตรงนี้ได้เลย จะเอาใครยืนตรงไหนอะไรยังไง เนี่ยก็จัดได้นะครับ แล้วมันก็จะมีค่า capacity คือค่า cost นั่นเองนะครับ เดิมทีจะมีแค่รู้สึกจะ7มั้ง เออ นั่นแหละท่านผู้ชมต้องเก็บเลเวลนะครับ ให้มัน สูงขึ้นนะครับ ก็จะสามารถลงได้เยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นการจัดแค่นั้นเอง อย่าลืม confirm ด้วยนะ ถ้าไม่ confirm มันจะไม่ save ให้นะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือ detail นะฮะ คือรายละเอียดของตัวละคร ซึ่งเกมนี้นะครับ นอกจากจะเอาอาวุธใส่ให้กันได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวสาธิตให้ดูกัน เนี่ยนะลากอาวุธลากอุปกรณ์เข้ามาใส่อย่างนี้เลยครับ ดื้อๆเลยครับ อย่างนี้เลยฮะ ถ้าจะขายของก็เนี่ยครับลากมาข้างล่างเลยเห็นไหม <laughs> สะดวกสบายครับ นี่ ไอ้นี้ก็คือ condition ที่หมายความว่าเหมือนกับเป็นความพึงพอใจของเขาอะถ้าเกิดว่าหมดก็จะ เรียกว่าอะไรล่ะ ไปต่อสู้ไม่ได้ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับไปต่อสู้ไม่ได้ แต่อันนี้คือผมยังไม่มีใครลดลงเยอะไง มีแต่คนนี้ที่ลดลงเยอะ ก็จะทำให้ weak คืออ่อนแอเลย คือไปสู้เนี่ยจะแบบเหมือนกับโดน debuff โดนอะไรประมาณนั้นอ่ะก็คือไม่ค่อย work นะครับ อ่ะแล้วทำอะไรได้อีกนะฮะใส่อุปกรณ์เสร็จปุ๊บ อันนี้อีกระบบหนึ่งคือการอัปเกรดเลเวลครับ นอกจากจะ level up แล้วปลดล็อกอาชีพอื่นได้แล้วใช่ไหมมันยังมีเรื่องของการติดตั้ง skill เสริมเข้ามาให้ด้วยนะก็คือใช้ a t e l ในการไล่ skill นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปอัพไอ้นี่ใช่ไหม Soldier นะฮะให้เลเวล 25นะเพื่อจะได้ปลดล็อก Warrior อ่ะ skill level 20 มาแล้วนะครับ แล้วก็ 25 ปลดล็อก Warrior เห็นไหมเออคราวนี้ผมว่าจ้าง Warrior ได้แหละ นะก็ทีนี้มาดูอันบนนี่คืออะไร อันบนนี่คือ Battle Macro ตรงๆเลยคือเกมนี้ผม เรียกได้ว่าข้อเสียของเกมนี้นะ อย่างแรกคือโฆษณาใช่ไหมแต่อะไรนี้ก็เข้าใจกันก็คือเป็นเกมฟรีเออก็สนับสนุนผู้พัฒนาหน่อยก็ดี อันที่สองเลยนะหลักๆคืออันนี้ครับ คือเวลาท่านผู้ชมมา set macro เนี่ย ท่านผู้ชมต้องมาเซตทุกตัว แล้วก็ต้องมานั่งเซตทีละคำสั่งว่า ถ้าเป็นคำสั่งแรกจะทำอะไรนะครับ มันจะมีให้เลือกสองฝั่งนะครับ อันซ้ายก็คือเนี่ยให้ทำอะไร เลือกเป้าหมายไหนนะครับ ก็คือนี่ random enemy คือเลือกมั่วซั่วเลย closest ก็คือใกล้ที่สุด most far ก็คือไกลที่สุด self คือตัวเอง อันนี้คือเหมาะกับพวก heal หรือพวก debuff อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ random friendly ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรา ก็คือเป็นพวกพระพวกอะไรอย่างเงี้ย เออ คนเนี่ยใช้ random friendly นะ disable friendly อันนี้หมายถึงว่าเพื่อนๆอาจจะโดนสถานะผิดปกติอยู่ ก็ เราอาจจะใช้ท่าฟื้นฟูให้กับเพื่อนนะครับ เนี่ยก็เนี่ยตรงๆเลยก็อ่านเอานะครับ อย่าง skill ของ Soldier เนี่ยมันเป็น skill โจมตีใช่ไหมผมก็เลือกศัตรูที่ใกล้ที่สุด แล้วก็เลือกชื่อ skill ของเรานะฮะฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น action ฝั่งซ้ายจะเป็นศัตรูตำแหน่งศัตรูหรือฝ่ายพันธมิตรของเรานะฮะว่าเราจะเลือกใครตรงไหน ฝั่งขวานี่ก็จะเป็น skill นะครับก็เลือกได้นะครับ อันแรกเป็น none คือไม่ทำอะไร <laughs> นะสองโจมตีสาม return to base ก็คือกลับเดินกลับเดินหนีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ move to the target ก็คือเดินไปเฉยๆเดินไปหาศัตรูเฉยๆแล้วก็มี and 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 คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ and มันยังตั้งคือผมมันตั้งไม่ได้อะดิเดี๋ยวนะ คือคำว่า and เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่เข้าใจว่ามันจะมี and ทำไมในเมื่อมันตั้ง macro เพิ่มเติมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเอานี้ออกดิก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคำว่า and มาทำไมนะครับงั้นเดี๋ยวผมตั้งนักดาบแล้วกันให้ใช้ skill ไปเลยนะฮะ แล้วก็ต้องมาดู skill กันอีกว่า skill ของนักดาบเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ดู skill ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อดูได้ครับ ก็คือเอาจิ้มไว้ครับ เอานิ้วจิ้มไว้นะ อันแรกเป็นโจมตีเป้าหมายเดียวนะฮะ อันที่สองครับ อ๋อ มีคำสั่งค้นหาด้วยครับศัตรูที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ระเบิดนะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งคือเติมเลือดนะครับ ก็อันนี้ผมก็อาจจะจัดอย่างนี้ก็ได้ ก็คือ closest enemy เนี่ย มาถึงให้ใช้ skill ไปเลย charge attack เสร็จแล้วก็ให้โจมตีนะครับ normal attack ใช่ไหมแล้วก็จะมี self นะครับ ให้ heal ตัวเองอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเลือดน้อยนะฮะเห็นไหมให้ heal ตัวเองนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมต้องมาจัดอย่างเงี้ย ทุกตัว ถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคนะ <laughs> มันก็โอเคนะ คือมันแบบว่ายืดหยุ่นมากๆทำให้เราเซตได้เลยอาชีพเดียวกันแต่อาจจะมีระบบกลไกการโจมตีไม่เหมือนกัน การใช้ skill ไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย คือมันก็โอเคสำหรับคนที่ชอบวางแผน แต่มันจะไม่โอเคเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจ <laughs> เอาก็ท่านผู้ชมก็ลองมาเซตดูนะฮะ เดี๋ยวผมเซตนี่พระอีกคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ พระนี่ผมว่า random ไม่ random โทษทีฮะมันไม่มีแบบว่าเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดไม่มีไง มีแต่ random friend นะฮะ แล้วก็ heal อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แล้วดู skill ของพระนิดนึงฮะ อันแรก heal ก็ตรงๆนะฮะ heal อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นcollect floating in the air อ๋อ อันนี้ก็คือ collect aethel floating in the air อ๋อ ก็เหมือนกับว่าสร้าง aethel เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ใช้ skill ได้เยอะขึ้นเหรอ ก็ลองดูนะฮะ ก็ลองดูอ่ะ ใช้กับตัวเองด้วยเอาเด็กเออ Aethel Gathering นะฮะ เป็นไง โจมตีไหมเดี๋ยวเออจริงๆ น่าจะโจมตีก่อนนะ เออช่างมันอะเซตไปเถอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะฮะว่ามันทำตามที่ผมสั่งจริงหรือเปล่าอันนี้ผมเซตไปสองคนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนักดาบเซตแล้ว นักธนูเซตยัง เซตแล้วนะฮะ นักธนูเซตเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคกด back มาครับ เดี๋ยวเราไปลุย dungeon กันอีกครั้งนะฮะ ไปเลย ดูซิว่ารอบนี้นะครับผมสั่งการไว้จะเป็นยังไง มันก็ฮิวจริง ๆ ครับ มัน <laughs> เห็นไหมมันก็ฮิวจริงๆ เพื่อเราเลื่อนไม่ลดมันก็ฮิวนะแต่ว่าโชคดีอย่างเงี้ยมันฮิวนะเออ ก็คือต้องรอลุ้นใน wave ถัดไปเพื่อให้ฮิวนะฮะ ฮิวเออ มันน่าจะมีเลือกเป้าหมายแบบว่าเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดอะอะไรอย่างนั้นนะอันนี้มันยังเป็น random อยู่ไง ผมเอเทลเยอะเลยเนี่ยดูดิGathering เอเทลนะฮะเนี่ยใช้ skill กันให้พระใช้ skill รัวๆเลยครับ Gathering เอเทลแล้วก็ heal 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 เอาไว้แถวหน้าผมล่วงไปแล้วครับนี่ชั้นที่เท่าไหร่ heal แล้ว heal พระ heal แล้วจะไหวไหมเนี่ย heal heal เรียบร้อย ก็ยังคงไม่ผ่านด่านแรกอยู่ดี นะครับก็อาจจะต้องไปหาตัวละครอื่นมาเพิ่มนะอย่างเช่น Warrior ใช่ไหมที่ผมเพิ่งปลดล็อกไปยังถึงชั้น 8 เหมือนเดิมเลยได้ของมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งให้ตัวละครอื่นก็แล้วกันนะครับก็ สำหรับเกมนี้ก็เนี่ยแหละนะครับบรรยากาศการเล่นมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกเลยนะฮะก็คือคล้ายๆ Final Tactics เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมือนกันทั้งหมดนะฮะมันก็มีการเปลี่ยนจาก turn based ใช่ไหมผัดกันเดินคนละ turn ทีมละ turn อะไรอย่างนี้หรือว่าผัดกันเดินตามความเร็วของศัตรูเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ auto เลย real time เลยตีกันนะครับนั่นคือที่แตกต่างนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเกมมือถือด้วยนะฮะเล่นฟรีต่างหากนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนับสนุนเกมนะฮะมันก็จะลบโฆษณาได้อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงถ้าท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะเดี๋ยวมันจะมีแบบบอลลูนลอยอยู่ในแผนที่เลยถ้าลองกดดูปุ๊บมันจะบอกว่าเฮ้ยดูวิดีโอโฆษณาของเขาไหมถ้าดูเนี่ยท่านผู้ชมได้ตังค์10,000เลย นะอันนี้ก็แล้วแต่นะสายจนสายฟรีเนี่ยก็ดูเขาไปเถอะนะก็เป็นช่องทางทำมาหากินนะแล้วมันก็win-win ทั้งคู่นะฮะเราก็เสียเวลาดูโฆษณาให้เขาแม้เขาก็แจกตังค์ให้เรานะครับ ก็เนี่ยแหละครับสำหรับเกมนี้ผมก็ขออนุญาตรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะก็ท่านผู้ชมก็คงถ้าชอบแนวนี้นะเล่นต่อยาวๆเลยแล้วก็มาบอกผมนิดนึงเล่าให้ผมฟังก็ได้ใต้คลิปว่าอาชีพไหนที่ท่านผู้ชมโดนชอบนะฮะเม้นเลยก็ได้นะเม้นเลยก็ได้นะครับเผื่อผมกลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือผมเล่นอยู่ผมจะได้แบบว่าเดินตามที่เพื่อนๆแนะนำก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ